นะปิดไฟปิดไฟ
อ่ะปิดไฟ
เอา ตรงนี้ก่อน
อ่ะเซอยู่ไหนเจ้าของวันเกิดอ้าว
เดี๋ยว
ก็จะมือไปปิดไฟ
เดี๋ยว
จุดเทียนเด้อ
จุดเทียนก่อนโอ้โห
ให้ปิดไฟ
รถไถ
รถไถ
ภาษาไม่สนใจเค้กนะสนใจรถถ่ายกับเครื่องบิน
เออ อ้าว
นี่มาตรงนี้ นี่มันเหี่ยวแล้ว
อย่าเพิ่งเป่านะ เออไม่ ยังไม่เป่ายังไม่เป่า เขาร้องเพลงก่อน
เฮ้ย
ยังไม่เป่าลูกยังไม่เป่า
นี่
เอ๊
ยัง
อะไร
นู่นไง
รถใหญ่
เดี๋ยวยัง
ยังเดี๋ยวจะร้องเพลงให้ฟัง
ก็เพลงก็เพลงก็เพลง
Happy birthday นะ
เอาร้องเลย
พร้อมหรือยัง
ไม่ใช่วัน
อันนี้เซดูนี่เซดูนี่
และทหาร เฟอร์รี่เหรอ
Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday
โน่โน่โน่หน่อย
Happy birthday to you
Happy birthday to you
อู้อู้
อ้าว
อุ้ยอุ้ย
เอาให้ดับเลยเอาให้ดับ โอ้เก่งมากเก่งมากโอ้
โอ้
สุขสันต์วันเกิดนะคะพระเซ
โอเคห
แช่ไว้ พายุพายุสักอูเยมาพายุอูละ
เดี๋ยว โอ้หลอนนี่คือเดี๋ยวให้พายุเป่าเค้กต่อ
น่าจะเกิดวันเดียวกัน ให้ประหยัด
ภาษา
ยุเป่าเค้กเป็นไหม
ช่วยเด้อ
Happy birthday to you อ้าวเป่ายุเป่า
นี่พายุ
ยุเป่ายุเป่า
เป่า
เออ
เป่าเป่าเป่าด้วยกันหนึ่งสองสาม
เฮ้ยเป่าใกล้ๆอ่ะ
ไอ้เจ้าวีเด็
จู
มาลูก
มาเป่าด้วยมาเป่าด้วย
เอออู้อู้อู้
มาเป่ามาเป่าเลยเลย
อุ้ยแล้วพูดเลย
อู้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 เร็วๆมาช่วยกันช่วยกันหน้าเจ๊หน้าเจ๊
ไม่ใช่
น้ำผึ้งมาเป่าน้ำผึ้งเป่า
มากู้ไหน
เอาอีกเอาอีก
พูดมันไม่มีฟัน
เออ
มันคือบินตัดเค้ก
เดี๋ยวให้วันเกิดพระเซก่อน
โอเคออก ถือออก
อันนี้ของขวัญวันเกิดพระเซ
โอ้โหให้เยอะจัง
มากู้ไป
เจเฮลานา
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับหอมข้าวหน่อยหอมข้าวหน่อย
หอมหอม
อีกข้างหนึ่ง
อีมาใคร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 ใครก็
น่ารัก
คือบอกมาใครบอกจะเอามัวออกให้
<laughs> ทิ้งแล้วเงินทิ้ง อันนี้กินไม่ได้นะของอันนี้กินไม่ได้
กินไม่ได้ รีบตานเลยรีบตานเลย
เอาคุยตัดใส่นี่ให้เด็ก
โอเค
คุย
เด็กกี่คนอ่ะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
บอกเอ้ยมีช่วยเหรอ
จะปาโม
ตัดชิ้นเล็กๆก็ได้
ไม่ใช่มีช่วย
เอาไปให้เพื่อนเพื่อนมีโชคอีกคนหนึ่งเพื่อนเพื่อนอีกคนหนึ่งเพราะมันเกิด
เอาไปให้มีโชค
เดือนเดียวกันแล้วก็วันที่11คนหนึ่งวันที่10คนหนึ่ง
เอา อันนี้มีจริงๆเลยนะ
เอาให้พี่โดให้พี่โดกินก่อนพี่โดเป็นผู้อาวุโส เซลซ่าพี่โด
อะไร
อันใหญ่
จะออกได้ไข่
เออเออ
เดี๋ยวใส่ในนี้เหรอ
ใส่เลย
ใส่ในถ้วยเลยเออ
อ้าว
เอา
เอ้ยไม่ใช่พี่โดเยอะ
ใครกินก่อน
เอาไปให้พี่โด
到啊了，
พี่โดเอาบาดนี่
你不该。
อ้าวเอ้ย
ก็
เอาไปให้พี่โดดีๆ
เออ
โอ้ย
该了，
เก่งจังเลย
没有我认为，
เดี๋ยวอันนี้ยูจะให้ใครเซจะให้ใคร
เอาไปดอที่ไปรีบพี่
ให้พายุเลยพายุเอาเลย
จะเอาได้ไข่ ต่อแล้วก็ช่วย
โอ้ น้องก็โซ่
จะเอาตัวช่วย
ยูเดี๋ยวก่อน
ยูจะกินแล้วเอ้ยยูเอายูเอานี่
เดี๋ยวพี่จะไป
ยูของยูอ่ะของยู
เอ๊ะ ไผ่ภาษาพีไม่ได้มาพี่
呀，
ฮะ
ยูเอาเนี่ย
ให้ไปทีเดียว
นี่อ่ะ
把弄是走了。
ยูอ่ะยูตักกินเรียกว่า
นั่นคืออะไร
น้ำผึ้งคนหนึ่งน้ำพัดคนหนึ่ง
น้ำพัด อ้าวให้คนไหนให้
พึ่งไอ้ออกเลยใคร อ๋อพัดนี่กี่โอเลยพัดภาษาผมเลยเลย ภาษาอะไร
ชิตา ชิตา
ก็เสร็จ
ภาษาตาเลยภาษาตาเลย
พระเซตาเนอะ
ภาษาตาเลย
มา
มันก็เลยก็ อีภาษาโดอีรู้สิโด
โอ้ อ้าวของพระเซ อ่ะ ถ่ายไกลๆถอยหลังไป จะเอาไปส่งให้ใครนะพี่
เพื่อนภาษา
มามาเลยเหรอ
เอออร่อยมากใช่ไหม
จะไปโม
แปลว่าอะไรนะ ยูอร่อยไหม
ว่าจะช่วยมีโชคอ่ะ เอาช้อน
แต่เราจะไม่ชอบบ้า
วันนี้ปีเดียไปเก็บเพื่อนกันวันนี้ปีเดีย
อีกก้อนไรทำไมเว้ยเอา
เยอะแยะเลย
อ๋อที่ใช่อ๋อที่ใช่ปะเนี่ย
เพื่อนมีกี่คนเนี่ยฮะ
เอานี่ให้พี่ชาติเหนือเอา
ไม่เอายุไม่เอายุของยุอยู่นี่เนี่ยแหละ
น้องบีกินเลย
อ่ะคุณบี
เอาให้เด็กๆให้ครบก่อน
ครบแล้ว
เอากินเลยกินเลยเขายุกินเลย
อันนี้ทิชาเอา
สองคนครบแล้วนะ
ทิชา
ทิชากับมีโชค
มีโชคเอา
ช่วยได้
มีโชคอ่ะ
ทิชายังไม่มา
ทิชายังไม่มา
เหรอยังไม่มาเอาตอน
อายุอร่อยไหม
ผสมเลยนะ
ยุอร่อยไหมครับ ยุอร่อยไหมครับ
น่าจะอร่อยนะยุ
อร่อยมากเลยเนาะ อร่อยมากมาก อร่อยมากมาก
ยี่เซ่แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะดูรถถ่ายกูบอกยี่ นอกกันหรอ เออนี่ขอเล่นที่ขาเลย
อร่อยมากมาก
ไปมาดนะโอ้
รถถังเขาไม่กินรถถัง
เอ้ยขนมขาแก้วเยอะ โอ้โน่นอ่ะ
มาแกะให้
ขนมขาไก่ เดี๋ยวแค่เซ่เร็วๆกินเลย น้องว่า
เอาน้ำหวานไหมไปเอาน้ำหวานที่บ้านไหมบิ
ผมจะมาน้ำหวานที่น่ะ
เอาสิ ใส่หัวทำไมเนี่ยกลับไปเอาให้หน่อย เอาไม่นายอะไรนะที่มันไม่ หลังจากกินนะทุกคนก็เล่นต่อ พูดยังไม่เป็นภาษานะคะ คุณยายแขนหักนะ อร่อยมากๆพระเซ เซมานี่หน่อย ประจานาทีประจานาที
โมที่เสื้ออันนี้ไง
นี่นาเป็นนีลี
เสื้อนี่
นาเป็นนีลี นาเป็นนีลี
นี่เป็นดีหรอ
เซอร์นี่
เสื้อนี่
พูดสิเซอร์นี่ พระเซ3 ขวบแล้วนะ วันนี้วันเกิดของน้องพระเซ เดี๋ยวบุกอยู่ออกนี่นะนาเวีย นาเวีย
อันต้องสนใจต่อแล้วกันสนใจเธอเกิดออกกันไทย
โอ้ no no กินดื่ม มีน้ำลิ้นจี่กับน้ำสับปะรดดีโดนะคะ ยูจะกินน้ำอะไร น้ำลิ้นจี่เหรอ ชิมหน่อยชิมหน่อย ชิมหน่อยนิดหน่อย <laughs> พายุดื่มน้ำ
ให้ดูนะโกให้ดูนะโก
ไม่ใส่ไม่ใส่ไม่ใส่ เอาได้วีวะได้วีวะ
วีลาวีลา
เดี๋ยวบัวเดี๋ยวบัว
เราบอกอะไร
แสนเดียวแล้ว
เรียบร้อย สำหรับวันเกิดของพระเซปีนี้นะคะ ก็ขอให้พระเซ
นี่บาบาบา
โตไวๆสุขภาพร่างกายแข็งแรงเลี้ยงง่าย โตเต็มวัยนะคะ แล้วก็พัฒนาการทั้ง
เนี่ยโอ้ยโอ้ย
สติปัญญาร่างกาย สังคม อารมณ์ ขอให้พัฒนาตามวัย แล้วก็เป็นเด็กดีค่ะ
ขอบคุณครับเด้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 ขอบคุณครับ ขอบคุณครับเนี่ย
ขอบคุณครับ
ในของแก้วคุณบีดิของแก้วคุณบีดิ
ค่ะ